จีนคงโชคดีพอดีบ้านสร้างเสร็จแล้วก็เจอโควิด ก็อยู่บ้านไปเลยแล้ว คงเป็นเวลาที่ทำให้ได้ครุ่นคิดอะไรอย่างงี้มั้งทุกคนก็จะดำเนินชีวิตต่อไปในแบบของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากเหตุการณ์นั้นมันคงเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในชีวิตของตัวละครทุกคนหรือแบบเนี้ยแล้วทุกคนก็จะเปลี่ยนไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะไรเงี้ยพี่เอ็มไปสิงคโปร์ คงยังอยู่สิงคโปร์กลับไม่ได้ <laughs> มึงโชคดีเนี่ยไปก่อนโควิดไม่งั้นนะมึงติดอยู่ที่นี่แหละอยู่กับจีนไปเรื่อยๆเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะไม่เหมือนกับทุกเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าตลอด 8-9 ปีที่ผ่านมาเราทำไปตั้ง7เรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ทำแบบเรื่องที่เราสนใจมากๆกับ หมดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันฟังดูไม่ดีแต่จริงๆสำหรับเราเป็นเรื่องที่ดีมากคือมันแปลว่าเราต้องจบเฟสนี้แล้วอะซึ่งต่อไปเราก็คือต้องขึ้นเฟสใหม่ในทางหนึ่งคือก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะเหมือนเราต้องเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็น่าตื่นเต้นดีที่หนังเรื่องต่อไปมาจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาอะไรเงี้ย จริงๆปีนี้มีแต่เก็บเพราะรู้สึกว่าต้องเตรียมตัวเนื่องจากทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะมีอะไรเรารู้สึกว่าทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราต้องแบบเก็บมาคิดหรือว่าพิจารณามันว่ามันจะเอาไปใช้ต่อยังไงในปีถัดไป คือทุกปีมันมีความเปลี่ยนแปลงแหละปีนี้จะเป็นปีที่มันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าวิธีการหนึ่งคือทำความเข้าใจมันแล้วดูว่าเราจะอยู่กับมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าในทุกๆเรื่องเลยครับ
เหมือนได้ย้อนเวลาเลยเนี่ย
ยังไงก็ขอบคุณละกัน
กูจะรู้ได้ไงว่าไหนมึงเอาไม่เอาวะ
ทิ้งไปเลย ดีดนิ้วให้กูหน่อย เดี๋ยวกูกลับมาหลังปีใหม่